อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์นี้ศุกร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 28 กุมภาพันธ์ ปีนี้เดือนกุมภาพันธ์มี 28 วันนะครับ <laughs> เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้ ก็เป็นปีใหม่นะครับ 2 เดือนนี่ นะ <laughs> เรื่องราวต่างๆ มากมายเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดือนมีนาคม สถานการณ์บ้านเมืองอื่นใดนะครับ จะเปลี่ยนไปในทิศทางใด <laughs> เศรษฐกิจ สังคม ความร่วมมือ ความขัดแย้งนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอา นั่นมันก็ แหมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวก็นะ <laughs> ก็หนีไม่พ้นอ่ะ เราก็คงจะได้รับผลกระทบบ้างบ้างน้อยบ้างนะครับ เอาแวดล้อมเรานี่แหละนะครับ <laughs> เอาก็ส่งความสุขให้พวกเราทุกคนทุกท่านนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนแห่งความรัก พรุ่งนี้เดือนมีนาคมแล้วนะครับ ก็เดือนแห่งความรักตลอดไปแหละนะครับ <laughs> ก็ฟุตบอล โอ้โห นะ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ <laughs> เด็กหงส์มีความสุขเหลือเชื่อนะครับ ทั้งที่จนถึงนาทีนี้นะครับ ยังไม่มีโทรฟี่ยืนยันความสำเร็จนะครับ แต่ว่านะ <laughs> มันอิ่มเอมเต็มไปด้วยความนะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กหงส์แหละนะครับ รถหงรถแห่ก็คง <laughs> แต่นั่นมันเป็นเรื่องกระเซ้าเย้าแย่กัน ก็อย่าไป <laughs> จริงจังนะครับ จบเดือนกุมภาพันธ์ได้อย่างสุดยอดนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกนี่นำห่างทีมอันดับ 2 อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึง 13 คะแนน แม้ว่าจะลงเล่นมากกว่าอยู่ 1 นัดก็ตามนะครับ แต่ว่า 10 นัด 11 นัดที่เหลือ ก็ถือว่าเป็นไม่มากไม่น้อยนะ <laughs> ไม่รู้มันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างก็ติดตามไปทีละช็อต ดูไปทีละนัดนะครับ ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะกลับมาเตะรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันเสียทีนะครับ โอ้โหว่างเว้นไป 2 เดือนเศษๆเลยนะครับ สัปดาห์หน้านี้นะครับลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนเปแอสเชในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับ ก่อนที่จะกลับมาเตะกันที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปนะครับเหย้าเยือน รอบนี้เราได้ไปเยือนก่อนที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็มีเวลาอีกหลายวันนะครับ โอ้เป็นช่วงพักยาวๆเลยเป็น <laughs> เรียกว่า โอ้โหนะพักร้อนได้เรียกพักร้อนได้เลยนะครับ แล้วมามองดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลในเดือนมีนาคมนี่นะ ที่แน่นอนชัดเจนนะครับ ก็แชมเปี้ยนลีกแหละนะครับ2นัด เหย้าเยือน กับเปเชนะครับ คั่นกลางด้วย สัปดาห์แรกสัปดาห์หน้าโน้นนะครับ ไม่ใช่สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าโน้น เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีก แล้วก็จะมี นัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ 16 มีนาคมที่เวมบลีย์นะครับ หลัง 16 มีนาคมโปรแกรมที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือโดดข้ามไปเดือนเมษายนเลยนะครับ ต้นเดือนเมษายนวันที่ 3 เมษายนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันนะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ รีแมตช์นะครับที่แอนฟิลด์ ช่วงระหว่าง 16 ถึง 3 มีนา 16 มีนาถึง 3 เมษายนนี่ ไม่แน่ใจบางทีอาจจะมีโปรแกรม แชมเปี้ยนลีกมาแทรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมันโอ้ใช่เป็นไปได้โปรแกรมทีมชาติเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันไป เรื่อยๆแล้วกันนะครับช่วงนี้มัน ตารางการแข่งขันมันก็ปรับไปตาม ผลการแข่งขันของแต่ละทีมนะครับ ก็ บางทีมไม่ได้ <laughs> FA ครับสัปดาห์นี้ เราไม่หลุดวงโคจรไปแล้วเราไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็นั่งดูเพื่อนเตะนะครับ ก็ไปพักร้อนให้สบายใจกลับมากลางสัปดาห์วันพุธนะครับ ตี 3เวลาประเทศไทยไปเยือนเปแอสเชนะครับ ก่อนเกมเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า โอ้ นะเปแอสเชก็ไม่ใช่หมูนะ แต่นะครับ ความคาดหวังของเดือนมีนาคมที่จะมาถึงคืออะไร แน่นอนนะครับ แชมป์ คาราบาวครับเป็น trophy แรกของฤดูกาลนี้นะครับ 16 มีนาคมที่เวมบลีย์เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นแหละ first priority นะครับ เป้าหมายแรก ของปีนี้และเดือนมีนาคมนะครับพรีเมียร์ลีกไม่น่าเป็นห่วงอะไร เพราะยังนำห่าง อาร์เซนอลอยู่ถึง 13 แต้มและโปรแกรม กับ เซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์นี่แม่นะ วันที่ 8 ได้ลงเตะก่อนอาร์เซนอลด้วยนะครับมีโอ้โห เนี่ยถ้าเอาชนะ เซาท์แฮมป์ตันได้นะครับ จะมีคะแนนฉีก หนีอาร์เซนอลไปถึง 16 คะแนนนะครับ และอาร์เซนอลต้องพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย นัดหน้าเชียร์เพื่อนรัก <laughs> <laughs> ฟุตบอลนี่บางทีมันก็ สับสนสับสนนะครับ <laughs> อย่าไปคิดมากนะครับ เป็น entertainment ฟุตบอล friendship ฟุตบอลนะครับ อย่าไป จริงจังนะจริงจังได้นะครับ แต่ว่าอย่าเอาเป็นเอาตายนะครับ ก็ดูฟุตบอลให้สนุกนะครับ สุขใจไปทีละนัดนะครับ เริ่มจากสัปดาห์หน้าเปเช ก็ ขอให้มีความสุขทุกคนแหละนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ผ่านพ้นไปในวันนี้แล้ว ต้อนรับเดือนมีนาคมอย่าง สดใส มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สวัสดีครับ